ดูสิ โอ้ไม่ต้องร้องนะลูกนะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวพ่อก็กลับมา
เฮ้ย
ว่าไงลูกพี่
แล้ว โอ้โห
เดินทางมาถึงกระท่อม
กระท่อม มีคนอยู่ด้วยลูกพี่
ฮะ
ไม่ต้องร้องนะลูกนะ โอ้
ลูกพี่เป็นไร
ผู้หญิงอะไรสวยยิ่งวะ ลองไปสอบถามก่อนใช่ผู้หญิงคนนี้ไหม
ลองถามดูเลยลูกพี่
สวัสดีครับแม่นาง
สวัสดีค่ะ
ชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อว่าวาสนาค่ะ
ชื่อวาสนา ชื่อก็งามนามก็เพราะก็เพาะก็ใหญ่ วาสนาครับ
เป็นยังไงคะ
ถามอะไรนิดหนึ่งได้ไหม
ได้จ้ะ
ตอนเที่ยงวาสนาได้ไปตักน้ำที่ลำธารหรือเปล่า
ดูสิคะ มีคนมาถามหาวาสนาอีกแล้ว ใช่วาสนาคนนี้เองค่ะ ที่ไปตักน้ำที่ลำธาร
ฮะ จริงเหรอน้อง
เจอตัวแล้วลูกพี่
จริงจ้ะ
เฮ้ย คืออย่างนี้ ที่พี่สองตัวเอาสองคนมาวันนี้
สองคนนะลูกพี่
พี่มีข่าวดีจะมาบอกวาสนารู้อะไรไหมพวกพี่สองคนไม่ใช่คน
อ้าว
ธรรมดา
อ๋อ
โอ้โหเว้นวรรคกูใจหายเลย
พวกพี่สองคนนี้เป็นหัวอาหารเอาเป็นทหาร
ฮะ
อ๋อ
คืออย่างนี้
คือยังไงจ๊ะ
พระองค์ท่านมนเทียนทง เห็นวาสนาไปตักน้ำเกิดความรักมีอารมณ์อยากต้องการให้วาสนานั้นเป็นเมีย ถ้าเกิดวาสนาไปเป็นเมียพระองค์ท่านนะวาสนาจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างกระท่อมหลังเก่าๆนี้ทิ้งไปเลยน้อง
ใช่แล้ว
คืออย่างนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยวาสนาก็มีข่าวเนี่ยจะมาบอกเหมือนกัน
อะไรเหรอ
คือวาสนาคนนี้เนี่ยมีลูกมีผัวแล้วจ้ะ
ฮะ
ลูกไงดี
หัวแล้ว ไม่ได้ ถ้าเอาวาสนาไปเป็นเมียพระองค์ท่านไม่ได้หัวเราขาดแน่นอน
แล้วเราควรทำไงดี
ต้องหลอกล่อเอาไปให้ได้
โอ้โห
ต้องหลอกล่อแต่เดี๋ยวก่อนลูกพี่
อะไรอ่ะ
เขามายืนอยู่หน้าถ้ำเนี่ยผมนึกถึงคนคนหนึ่ง
นึกถึงใครอ่ะ
น้องเอิญ
เฮ้ย อย่าไปนึกถึงเขา
อ๋อ
มันจะช่วยแก้บนเหรอมึง กูก็นึกเหมือนกันเลย วาสนาครับ
ว่ายังไงจ๊ะ
มีลูกมีผัวไม่สำคัญ ขอ นี่ลูกเธอเหรอ
อ๋อใช่แล้วจ้ะเนี่ยกำลังหลับเลย
ขอ โอ้ยเป็นคนรักเด็กมากเลยให้การศึกษาเด็กทุกอาทิตย์
จริงหรือเปล่าจ๊ะ
จริง ขออุ้มเด็กนิดหนึ่งได้ไหม
สักหน่อยนึง
คือวันนี้ลูกวาสนาเองเนี่ยเหมือนจะไม่สบายงอแงใหญ่เลย
โอ
แต่ว่า
้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอุ้มนิดเดียวเองอุ้มนิดเดียวเอง
งั้นวาสนาให้อุ้มนิดเดียวนะจ๊ะ
จ้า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 โอ้ ลูกเองสงสัยไม่ค่อยเต็มนะดู น่ารักจังเลยนี่ เอางี้วาสนาเอ้ย ทิ้งกระท่อมหลังเก่าๆนี้ มีผัวมีลูกแล้วไม่สำคัญหรอกแค่เราไม่ต้องเปิดเผยบอกพระองค์ท่าน
ใช่แล้ว
ทิ้งกระท่อมหลังนี้ทิ้งลูกไว้ที่นี่แหละให้ผัวเธอเป็นคนเลี้ยงแล้วตามพี่เข้าไปในเมืองเถอะน้อง
คงไม่ได้หรอกจ้ะ วาสนากับพี่บุญยังเนี่ย ลำบากลำบนมาด้วยกันก็ตั้งเนิน พี่เองเนี่ยอย่าบังคับขู่เข็นวาสนาคนนี้เลยนะเดี๋ยวอย่ากัดหัวลูกจ้ะ
นึกว่ากระดูกไก่
ลูกวาสนาจ้ะ
มองอย่างนี้เหมือนนมแม่ครัวเลย
วาสนาขอลูกคืนแล้วกันนะจ๊ะเหมือนลูกจะร้องแล้ว
วาสนา คนอย่างเรา คุณเดชต้องการอะไรก็ต้องได้สิ่งนั้น
ถูกต้อง
มึงทิ้งกระท่อมหลังนี้กับลูกและผัวมึงตามกูเข้าเมืองเดี๋ยวนี้
วาสนาบอกแล้วยังไงว่าวาสนาทิ้งไม่ได้
น้อยแน่อีกันเจลัง
น้อยแน่ไอ้กระเจตรม
นี่มึงจะตามกูหรือไม่ตาม
วาสนาคงตามไม่ได้
น้อยแน่อีบัดซุป
เอาไงดีลูกพี่
ท่านทำแบบนี้ทำไม
วาสนา กูนับ1 ถึง 3มึงต้องตามกูไปในเมือง
ไม่วาสนาไม่ยอม
มึงจะยอมไม่ยอมทิ้งมึงไปนู่นเลยฮะ มึงไม่ยอมไปใช่ไหม
วาสนาขอร้องละ อย่าทำแบบนี้เลย
จะไปไม่ไป
อย่ามาว่ากู กูไม่ใช่พระ
อย่าทำแบบนี้เลย
ถ้ามึงไม่ยอมตามกูเข้าไป
ไม่
ในเมืองแล้วก็กูจะฆ่าลูกมึงทิ้งซะ
มึงดูไว้
อย่าทำอะไรลูกของวาสนาเลยนะพี่
กูนับ1 ถึง 3
ไม่
1
ไม่
2 3งั้นอย่าอยู่เลย
อย่า วาสนายอมแล้ว
ดีมาก เย้
ในที่สุดก็ยอมจนได้
วาสนายอมแล้ว
เอาล่ะ ในเมื่อเธอยอมอย่างนี้ก็ดี ไอ้มึงชื่ออะไรวะ
ชื่อเสือ
ไอ้เสือ
ว่าไงลูกพี่
เอาสมุดมากูจะให้มันเขียนลาผัวมัน
มันอยู่ไหนลูกพี่
นั่งลง อยู่ใต้องค์ อยู่ใต้องค์ไงนะมันในองค์ ทิ้ง
พี่ทำแบบนี้
โอ้โห
กระท่อมหลัง
ทำไม
ซ่อนสลึกเลยเว้ย
เก่าๆจะอยู่มันทำไมเอามานี่ เอาละ เขียนจดหมายลาผัวมึงซะ ทางไหนวะ นี่หรือเปล่า เปลี่ยน เขียนจดหมายลาผัวมึง ถึงไอ้บุญยัง
ถึง พี่บุญยัง
กูบอกว่าไอ้ไง ถึงไอ้บุญยัง
วาสนาไม่เคยพูดไม่เพอกับพี่บุญยังเลยนะ
แล้วกูใช้มันถือมีดทำไมมันไปเอาปากกามาไปทับป่านนี้มันถือมีดแทงกูตายแล้วเนี่ย
ได้เลยลูกพี่
มึงต้องเขียนตามกู ถึงไอ้บุญยัง
วาสนาทำไม่ได้
มึงต้องทำอะไร ถึง ทอทหารรอเรือสระอีถึง มึงเรียนที่ไหนไม่รู้เรื่องเลยนี่กูไปเผาโรงเรียนทิ้งให้หมด
ถึง
ไอ้ หอยหีบสระไอไอ้ <laughs> ไม่น่าจบเลย
ไอ
บุญยัง
บุญยัง
กู
กู
อยู่กับมึง
อยู่กับมึง
ไม่เคยมี
ไม่เคยมี
ควายสุขเอาความสุข
ความสุข
กูจะไปมีผัวใหม่
กู จะไปมีผัวใหม่
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
เขียนไป
เขียน กูบอกให้ เขียนไงเขียน กูจะไปมีผัวใหม่
กูจะไปมีผัวใหม่
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
จากกู
จากกู
วาสนา
วาสนา
มับมับ
มับมับ
ดีมากเพราะฉะนั้น ตามกูไปในเมืองจับมันมัดแขนมัดขา
ลุกขึ้น
ไป ตามกูไปในเมืองนี้
อย่าเพิ่งไปเลยนะพี่ ห่วง ใจจะขาด จะวาสนา ต้องนั่ง น้ำตาไหล ริน
นั่งแล้วมึงยืนทำไม ฮะ มึงบ้าแล้วมึงร้องนั่งแล้วมึงยืนทำแป้อะไร นั่งลงสิ
วาสนานั่งก็ได้
เสร็จงานกูพาไปเที่ยวถ้ำ
ลูกแม่
เอะอะก็ทำ
หัวใจจะขาด เจ้าวาสนา ต้องนั่ง น้ำตาไหลรินไปแล้ววาสนานะไป
ไร
ให้วาสนาได้อยู่กับโลกตรงนี้ ไปแล้ววาสนาด้วย
เร็ว
ต้องมาหมดสิ้นกันละหนอ สุดจังท้อ ดังหมาย ขอลาแล้วคนดี
รีบลาแล้วกูจะพาไกลเมือง
ชาตินี้
เร็ว
ต้องจำไกลจาก ลูกแม่
บอกว่าอย่าจับไง เร็วเร็ว
กอดลูกน้ำตา ไหลพราก แม่คงต้องจาก ดวงใจ ต้องยอมทำตัวชั่ว เกรงลูกผัว จะตาย
มา
ลูกแม่
เร็ว
ลูกแม่
ไป
นี่เดี๋ยวบังเปรียบ
วาสนา วาสนา ทำไมไม่มีใครอยู่บ้านเนี่ย
วาสนา
วาสนา ฮะ ลูก
วาสนา
ทำไมวาสนาปล่อยให้ลูกนอนอยู่อย่างนี้เนี่ย
โอ้ยตัวเล็ก อยู่ในบ้านหรือเปล่า
จะไปดูซิเจ้ากล้วย
วาสนา
วาสนา
มึงก็หน่อย หน้าต่างมึงหลุดไว้ ไม่เจอเลยวาสนาเนี่ย
เจอหรือเปล่าไม่เจอเหรอ ฮะ
วาสนา ไม่มีเลยมีแต่น้ำ
จดหมาย เจ้ากล้วย นี่ จดหมายของวาสนา
จดหมาย
ใช่
โอ้โหอยู่กับผัวดีๆยังต้องเขียนจดหมายเนาะ
วาสนาจะมีอะไรเดี๋ยวฉันลองอ่านดูก่อนนะ
ไหนกูอ่านก่อนสิ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
สักวาหน้าหนาวสาวนอนตด เหม็นไปหมดทั่วมุ้งยุงบินหนี ตดของนางเหม็นกว่า KFC ตดอย่างนี้บริษัทโรดแน่นอน
มึงไปเรียนที่ไหนมาวะ
จริงๆแล้วกูเรียนจบแค่ป.4 อ่านหนังสือป.2 ไม่ออก
มานี่ฉันอ่านเอง
มึงอ่านเลย อ่านดีๆมีอะไรวะ
เอ้ย ก็ให้ฉันอ่านก่อน ในจดหมายใจความว่าขอลาแล้ว ฝากพ่อแดงลูกแก้วเมียลาง ก่อน เป็นเวรกรรมจำพรากต้องจากจร บุญยังจ้าเมียลาก่อนต้องจร ไกล เมื่อก่อนนี้ เมียอยู่บ้านสำราญล้น มาลำบากยากจน ทนไม่ไหว เบื่อทั้งผัว เบื่อทั้งลูกไม่ถูกใจ เบื่อกระท่อมกลางไพรต้องไกล กัน เบื่อกระท่อม เป็นนรก ที่โศกแสน ขอลาพี่ ไปมีแฟน แดน สวรรค์ ขอลาแล้วแว่นแคว้น แดนกันดาร ขอลาชั่วเป่าวสาน ไม่หัน มา วาสนา โธ่วาสนา ไอ้กล้วย
เฮ้อเพื่อน
แกช่วยบอกฉันหน่อยสิ ว่ามันไม่จริงใช่ไหม
เนี่ยกูจำได้ลายมือวาสนาจริงๆด้วย เมียมึง
ไม่จริง
หนีตามผู้ชายแล้วเพื่อน
ฉันกับวาสนา อยู่กินกันมา ถึงแม้ว่าเราจะยากจน แต่วาสนาไม่เคยบ่นถึงความลำบากแม้แต่น้อย ไอ้กล้วย
ไงเพื่อน
จดหมายใบน้อยมันเปื้อนรอยน้ำตา
มีรอยน้ำตาด้วย มีคราบ
ฉันว่า วาสนาไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งฉันไปแน่แท้ ไม่รู้เลยเจ้ากล้วย
แปลว่า
เรื่องนี้ หากแม้ว่าวาสนาจะทิ้งฉันไปจริงๆฉันอยากได้ยินจากปากเมียของฉันเอง
เพื่อน
กล้วย
ในเมื่อมันชัดเจนขนาดนี้แล้วเพื่อนทำใจนะเพื่อน เดี๋ยวกูจะช่วยมึงเลี้ยงลูกเอง
ไอ้กล้วย ฉันกับเมีย เราลำบากด้วยกันมา เราต่อสู้หาเช้ากินค่ำด้วยกันมา ทำไมฉันจะไม่รู้ใจเมียของฉัน ฉันรู้ ว่าเรื่องแค่ความลำบากเนี่ย มันไม่ได้ทำให้วาสนาจะต้องทิ้งฉันไป เอาอย่างนี้
เอายังไงเพื่อน
ฉันจะตามหาวาสนา
ทำไมวาสนา
หากแม้ว่าเขาจะทิ้งฉันไป ฉันก็ขอได้ยินจากปากวาสนา ฉันจะไปตามหาวาสนาเจ้ากล้วย
แปลว่ามึง จะอุ้มลูกไปตามเมียมึง
ถูกต้องแล้ว
ตามใจเพื่อนจะได้รู้สักที
หากอารมณ์ข่มใจ ขอตามไป หาเมีย ที่หัวใจ มันต้องเสียงโอ้เมียเราวาสนา วาสนา
ตอนนี้ เวลาก็ผ่านไปหลายวันแล้ว เจ้ากรีนเจ้าโชเชะและเจ้าคุณเดช ไปตามหาผู้หญิงคนนั้นเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้เราเองคนนี้ก็ตั้งใจรอ เพื่อจะพบแม่สาวคนนั้น
ขอเดชะพระองค์หม่อมฉันโชเชกลับมาแล้วพุทธเจ้าค่ะ
กลับมาแล้วดีเลยอ้าวแล้วอีกคนหนึ่งเราหายไปไหนไอ้เกรนนะ
ฮะ ยังมาไม่ถึงพุทธเจ้าตามกันมา
มาไม่ถึงไม่ใช่ไปพร้อมกันเหรอฮะ
ไปพร้อมกันพุทธเจ้าค่ะ
งั้นไม่เป็นไร แล้วงานที่เราสั่งไว้
นี่พระองค์
เป็นไงบ้าง
มาในคราวนี้หม่อมฉันมีข่าวดีพร้อมกับข่าวร้ายจะมาทูลพระองค์พุทธเจ้าค่ะ
ดีมาก
ว่าแต่พระองค์
มีข่าวดีกับข่าวร้าย
แน่นอนพระองค์
ถ้าเช่นนั้นเราขอ
จะฟังข่าวไหนก่อนพระองค์
ฟังข่าวดีซะก่อน
เอาข่าวดีก่อน ข่าวดีพระองค์ข่าวดีหม่อมฉัน ตามหาผู้หญิงที่พระองค์ได้รับสั่งนั้นเจอแล้วพุทธเจ้าค่ะ
ดีมากเจ้าโชเชะ
แต่เดียวก่อน
ทำงานได้ดีเหลือเกิน แล้วไหนเล่าผู้หญิงคนนั้นน่ะอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวก่อนพระองค์
ทำไมเล่าฮะ
ฟังข่าวดีไปแล้วเหลือข่าวร้าย
โอ้โหไม่อยากฟังข่าวเลยตอนนี้อยากเจอแม่สาวคนนั้น
ฟังสักนิดเถอะพระองค์
ตามใจกันแล้วกันเจอก็เจอฟังก็ฟัง
ข่าวร้ายก็คือพระองค์ผู้หญิงคนนั้นมีลูกมีผัวแล้วพุทธเจ้าค่ะ
ฮะ จริงเหรอเชาเช
เป็นเรื่องจริงพุทธเจ้าค่ะ
โอ้โห
ต้องเสียใจพระองค์
โห
แต่พระองค์พุทธเจ้าค่ะ
สวยขนาดนั้น
แน่
ถ้าเหลือก็แปลกแล้วล่ะ
เขามีลูกมีผัวแล้วพระองค์
เสียดายจังเลย
แต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งพุทธเจ้าค่ะ
มีเรื่องหนึ่งเรื่องอะไรกันฮะ
ตอนนี้ ไอ้ขุนเดชพุทธเจ้าค่ะ ไอ้ขุนเดชได้ไปกับเกล้าหม่อมฉัน
เป็นไงบ้าง
มันไปบังคับขู่เข็นผู้หญิงคนนั้นมาแล้วพุทธเจ้าค่ะ
จริงหรือเปล่าไอ้โชเช
จริงพุทธเจ้าค่ะ
ถ้าเช่นนั้นไอ้ขุนเดชมันอยู่ไหนกัน
มันเป็นเรื่องจริงเดี๋ยวมันตามมาพระองค์
คอยดูนะ ถ้าเจอหน้าไอ้ขุนเดช
มันขัดคำสั่งพระองค์พุทธเจ้าค่ะ
จะสั่งทำโทษเสียเข็ดเลย
เชื่อแต่หม่อมฉันพุทธเจ้าค่ะ หม่อมฉันทูลความจริง
วาสนา อย่าลืมนะที่เราตกลงกันไว้ ถ้าไม่พูดตามที่คุยกันไว้แล้วก็กูจะกลับไปฆ่าลูกฆ่าผัวมึงกูจะจับเป็ดมึงข่มขืนทีละตัว มา รอตรงนี้ก่อนน้อง ขอเดชะพระยาไม่พ้นเกล้า กระหม่อมขุนเดชถวายบังคมพุทธเจ้าค่ะ
เป็นไงบ้าง
ขอเดชะไอ้โชเชมันมาพูดอะไรบอกพระองค์ท่านทำไมพระองค์ท่านหน้าตาไม่สด่ชื่นอย่างนี้เลย
แน
จะสดชื่นได้ยังไงฮะในเมื่อเจ้า ไปบังคับขู่เข็น แม่ผู้หญิงคนสวยคนนั้นมาจริงหรือเปล่า
ขอเดชะไม่เป็นความจริงพุทธเจ้าค่ะ
ไม่เป็นความจริง
ถูกต้อง
มึงว่าหาว่าไอ้โชชิโกหกกูนั่นเหรอ
อีหลีคัก
แน่คุณเดช เห็นยายอ่อยตรังก็ได้
ยัยมันตรองอย่างนาโต
เย้
ไอ้เองไม่มุปแกกัน
เต้ยายสตรีเนี่ยโอ้
แน่ ตาย
โทษทีโทษที
เจ้าเขมรชัดกว่ากูอีก
โอ้เจ้าเขมรตัวนี้
ลืมตัวไป
ขอเดชะพระยาไม่พ้นเกล้า
จะรู้ได้อย่างไร
เอาเยี่ยงนี้แล้วกันระหว่างเกล้ากระหม่อมกับไอ้โชเชะใครมันจะเป็นคนพูดเท็จพูดไม่เท็จ
แน่
ฟังจากผู้หญิงเอาผู้เจ้าค่ะเกล้ากระหม่อมนำตัววาสนาผู้หญิงที่พระองค์ท่านเจอที่ลำธารมาแล้วผู้เจ้าค่ะ
จริงเหรอ
จริงแล้ว
ไหนเล่าฮะ
รอสักครู่นะผู้เจ้าค่ะ วาสนา
เลวเลว
ไอ้เข้าไป กูตบนะ
แน่แน่แน่ มีพิรุธพระเจ้าค่ะ วาสนา
ขอเดชะใช่ผู้หญิงคนนี้ไหมพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมเพคะ
โอ้ ใช่เลย แม่นางฟ้าคนนี้คน่นี้แหละสวยมากๆคนนี้เลยใช่เลยโดนใจเราเลยเนี่ยฮะ
แน
เพคะพระองค์
โทษทีโทษทีเจ้า ลืมตัวเลย เมื่อกี้ มีคนมารายงานเรา ว่ามีคนบังคับขู่เข็นเจ้ามา เราเองคนนี้ถึงอยากรู้ ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
บอกความจริงเลยน้อง
จะชื่ออะไรนะ
หม่อมฉันมีชื่อว่าวาสนาเพคะ
วาสนา ถ้าเช่นนั้น เราขอถามเจ้าเลยก็แล้วกัน
เพคะ
ข้อแรก มีคนบังคับขู่เข็นเจ้ามาหรือเปล่า ตอบเรามา ที่แห่งนี้ เราเป็นใหญ่ที่สุด
คืออย่างนี้เพคะพระองค์
ไม่มี
ที่พระองค์ตรัสถามหม่อมฉันมา ไม่มีใคร ขู่เข็นหม่อมฉันมาเพคะ
แน่ใจนะ
แน่ใจเพคะ
ว่าไม่มี
วาสนา
พี่โอเช
ข้อต่อไปเลยก็แล้วกัน
พูดความจริงด้วย
เพคะ
ข้อที่สอง เจ้าเอง มีลูกมีผัวแล้วหรือยัง
ไม่มีเพคะ
ไม่มี <laughs> ไอ้โชะเชะ เดี๋ยวเถอะมึง ส่วนข้อสุดท้าย มีใคร ถูกเนื้อต้องตัวเจ้ามาหรือเปล่า
มีเพคะ
มี แล้วไอ้คนนั้น มันคือใคร ตอบเรามา ไม่ต้องกลัว
คนคนนั้นก็คือ
พูดความจริงสิวาสนา
พี่โชเชเพคะ
ไอ้โชะเชะ
วาสนา
น้อยแน่
ฆ่ามันเลยพระเจ้าค่ะ
บังอาจนะมึง มึงเห็นกูเป็นเพื่อนเล่นมึงเหรอฮะ
ขอเดชะพระองค์ หม่อมฉันทูลความจริงทุกอย่างพุทธเจ้าค่ะ
ทูลความจริง
วิเลาะ
วาสนาตีไอ้ละอ้อย
แล้วมึงหา ว่าแม่วาสนาคนนี้โกหกกูนะเหรอ
ขอเดชะพระองค์ ในเมื่อเรื่องมันออกมาเป็นแบบนี้ คนเดียวที่เป็นพยานให้หม่อมฉันได้ว่าหม่อมฉันพูดความจริง
ผอมขนาดนี้เป็นพยาธิไปมึงอะ
พยานใหญ่ๆเอง วาสนากลับพูดแบบนั้นหม่อมฉันก็หมดทางที่จะไปแล้วพุทธเจ้าค่ะ
ในเมื่อกู เลี้ยงอย่างดีมึงไม่ชอบ ถ้าเช่นนั้น โน่น ประตูวัง ออกจากวังกูไปซะ กูไล่มึงออก
พุทธเจ้าค่ะ หม่อมฉันทูลลาพุทธเจ้าค่ะ วาสนา
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่